มีทอดแมงกอกครับผม นะครับ
เรื่องมันไม่หลาย
ทอดให้มันกรอบๆบ่ได้ใส่หยังครับตอนนี้ข้างใส่ซอสน้ำมัน แต่พอมันกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นมาแล้วก็โรยรสดีนะครับแซ่บมากนี่แหละครับแมงภาคอีสานที่นิยมในฤดูนี้ กับตำมะขามใส่อีกระปูที่นี่ครับปูนาหอมๆมันๆสุดยอดครับผม นี่ครับ ทอดกรอบๆพอดีตามรักมากนะครับแล้วก็โรยรสดีครับที่นี่ นะครับ แซ่บมากครับที่นี่กินกับตำถั่วแต่วันนี้สิกินกับ กินหยังก็แซ่บครับ แต่วันนี้สิกินกับตำมะขามใส่อีกระปูครับผม ขามดิบ โอเคครับ ปิ้งหมึกแห้งครับคราวนี้ ครับ สายอีสานก็ว่าปลาอีฮื้อครับ เป็นปลาหมึกแห้งครับปลาหมึกกล้วยครับอันนี้อาจจะเป็นตัวใหญ่
วันฮ้อนๆโอ้ยตัว เดี๋ยวมันติดเครื่องเครื่องหมดไปเนี่ย
โอ้ยหลุด หลุดครับผม
นี่หัวรถดี
พอแล้วพอแล้วแม่
นี่ แล้วยังอีก ลงรถมามีผลประโยชน์หมด คุณเตาคุณก็ได้เตา
นี่ครับปิ้งปลาหมึกครับ
เตาเนื้อนั่นละก็แดงทางๆนั่น
นี่ครับปิ้งอีปูโรจีปู มันๆหอมๆนะครับปูนา สุดยอด ตำใส่ปลาขามครับที่นี่อาหารอีสานขั้นเทพครับเมนูนี้เลย นี่ครับกีปูเสร็จเรียบร้อยครับ กับบักขามดิบๆตำสามหน่วยก็พอครับผม ใส่พริกดิบลงไปครับ ก็เกลือครับ หยุกหนึ่ง เด็ดน้ำมีอีปูแล้วครับ ก็สีกลงไปครับ เท้ามีดปาดเท้าจะได้ก้างมันแข็งครับ บีเอาเลย ตำครับ พอตำละเอียดแล้วค่อย แกะปูลงครับ นะครับพอละเอียด พอนิดนึงครับก็ อู้ปูไข่ผมครับ ครับไข่ปู
ง่ายๆก็บ่ได้
กำลังเป็นตัวน้อยเลย ฤดูนี้บ่แม่นไข่แต่ปลาครับทั้งปูทั้งอึ่ง
ตายอยู่
นี่ครับแกะเอาแต่นี่มันออกลงไป เนื้อนี่กระดองมันครับที่เด็ดนี่นะครับป่นมันๆน้ำตรงนี้นะครับ ป่นปูต้องใส่ตรงนี้นำ ครับปูแม่มันจะเป็นแบบนี้ครับปูแม่ ตรงนี้มันสิใหญ่ๆ
แต่หลังเกียร์แล้วมองมานอน อันนั้นกลับไปน้ำมาใส่ไฟ เป็นที่ดินนะมองมันนอน ใต้แอร์นะ
ต่อไปก็ตำให้ปูละเอียดครับที่นี่ ครับ ลองแซ่บมากครับผมหอมปู ปูมันๆผมที่นี่ จำครับเมนูเมนูจำ เพราะในขามหลาย คุยเอาอะไรคือเอาครับ สุดยอดครับปรุงรสครับที่นี่
นั่นนะโยนซ้ายมือนั่น ทั้งซ้ายมือ
นัวลงไปครับ
โอ้ย
เบิดซองเลยครับ
เอ้ย
แล้วก็หาปลาแดก ครับ ใส่ปลาแดกตอนลงไปครับที่นี้ ครับปลาแดกปลาคอเลยครับ เนื้อปลาคอล้วนๆมันคือเนื้องูครับปลาคอ ตาแซ่บมากเลย มีปลาดุกนำ ต้องห่วง ใส่น้ำนำ น้ำปลาอีกนิดนึงครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย
ข้างหลังเจ้านะ ตัวแม่ก็ หมานอนกินเลยข้างหลังด้านหลังใต้แอร์น่ะ เห็นด้วยนะ
เสร็จเรียบร้อยครับที่นี่ พร้อมกินครับผม หอมปู แซ่บมากครับ เอาเลยครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยมาแล้วครับกินข้าวด้วย ข้าวเหนียวครับ อันนี้แกงเห็ดระโงกครับ แกงเห็ดระโงก อันนี้ป่น กบใส่อีปูครับป่นกบใส่อีปู ครับแกงเห็ดระโงก ฤดูมันครับช่วงหลาย มีต้มหน่อไม้มะเขือสดครับ นี่ครับตำมะขามใส่อีกระปูผม ปลาแดกนัวๆ ครับปิ้งปลาหมึกแห้ง ทอดแมงกอก ครับทอดแมงกอก นี่บักตองหวานครับมาหวานมาเลยครับ แซ่บ ข้าวเหนียวครับ มะขามนี่ก็ ขอมาแต่รีสอร์ทนะครับ หอมปู อร่อยมากครับผม ปูมันมัน กับปลาหมึกแห้ง ประมาณเลย เยี่ยมครับ เมนูนี้ แซ่บไปฮอดปัจจุบันครับ ยอด แต่มันกรอบบ่ต้องห่วงเลยครับความแซ่บ แต่หมากมันกรอบ เราต้องหาตัวให้ไข่นิดหน่อย นะครับ แกงเห็ดระโงกครับ แซ่บยัง ป่นกบใส่ปูครับที่นี่ ครับป่นกบ ครับต้มหน่อไม้ หน่อไม้กับบงหวานครับ หน่อบงหวาน ครับ คุณด้วยหอมหอม หอมหวานครับ คุยป่นกบไปที่หนึ่ง แซ่บมาก แต่เมนูโปรดมื้อนี้คือแกงมะขาม กับปิ้งปลาหมึก เอากันครับ ครับสุดยอด จำตอนปลาแดกครับ ปลาแดกตะคอ แดกจะถึงแซ่บเลยครับผม หอมติดมือเลย แล้วต้มน้ำมันกับเขากัน กลับมาครับเมนู ยอมรับไอ้มึง อยากกินตำมะขามได้ดูนะครับ พอดีได้ปูมันๆมาบอกมาที่นี่ ปูหน้ามันๆมาก สุดยอด จังว่ามีหมึกแห้งน้ำเหมือนที่นี่ เข้ากันอำลำครับ ตาห่อนๆ ของแซ่บครับ
มีตู้เขาบอกว่าตู้กระทัง ตู้อยู่ในห้อง นะปลากระป๋องคือไว้จริงๆ ตู้ตู้กระตอนบ่ ก็ถือว่ามันบอกการลงเรียนมันก็ใช้ไฟไปกดเล็กๆของตัวนี้
ของน้องใหม่นะครับครับ มันเข้ากัน
มันไปหน่อย
มันไปถึง
ยอด ป่นกบแห้งแซ่บ กบใส่พริกเผา พริกจีครับ มัน เลยจะเป็นกบหน้าครับงั้นมันหอมๆปู
ใส่ไปเลยที่ต่อ
แกมปนหนึ่ง เฮงงกับฮ้อนๆ มันกอกช่วงนี้มันบ่อยากไข่ครับมันหลาแล้ว เรายังแสบพูดบอกว่า
ไปไปถึง เอาไปใส่ข้างล่างก่อน ไปอย่างเดียวมัน ไปอย่างเดียวมันตั้ง
แสบกว่าทุกแม่งครับแม่งกอก
มันนอนกินกินกินแก้วนี่แอบเลือดกระตุกนี่ครับ ไปติดกับไป เลยดูน้ำหมองมานอนกูใจเจอ
แซ่บมากครับ กอกไง
มาใหม่
ถ้ามือมันจะออกมันกอก
มาใหม่
มันจะบินเข้ามาไปครับบินเข้ามาในหมู่บ้าน แสดงว่ามือมันออก
มาขายป่าก็มา
ออกไปหาเก็บเลยครับที่นี่ครับ ให้มันให้อ่อย
ลงไปน้ำมัน
ไปรวดห้ามฝนตกน้ำ ก็จะตั้งหัว
แม่เราไปตลาดครับกินก้อนเนี่ย
หมองใจแล้ว
ก็ไปตลาด ถ้าเป็นแบบมึงเอาไปครับครับหลังมะขาม ดอกความแซ่บ
บนเดียวบนนี้ ไม่ออก รับ รับตลาด เด็กเนี่ย
ไม่ชิกปลาแดกให้เบิ้งครับ ปลาแดกปลาคอ ครับต้มน้ำใหม่ สุดยอด พริกตัวไข่ทั้งแซ่บ
เอาถึงมา มาเร็ว มา
ฟันไปตลาดแล้ว
มาหมูอีพรบ่เนี่ยเนาะ เอา
ปลาหมึกตัวใหญ่ครับ ของฝากที่จุกแท้โดนครับ เนื้อเต็ม
ไม่ต่อยทางดินฉันตกเลยนะตก ของถึงบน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 
แล้ว
เดี๋ยวสดปนครับพี่ เมื่อตำหมักล่องผู้เบิ้งครับผม ใช่ครับ อันนี้ ไปแค่นี้ครับ สุดยอดครับ ตำมะขามดิบใส่กระปูหอมๆมันๆ กินกับปิ้งปลาหมึกทอดแมงกอกต้มน้ำมัน หอมมันดีครับกระปูกี้หอมๆ ขอบคุณที่ติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า